แล้วก็
ต้องมีแบบ ต้องมีทักทายชาว magazine ไหมครับ
สวัสดีชาว magazine
magazine ชื่ออะไร อาสาของนะสวัสดีชาว magazine ครับเดี๋ยวติดตามคอลัมน์ของบอวนรัตน์ได้
บ๊ายบายด้วยบ๊ายบายด้วยนะ
อันนี้จะเห็นส่วนตรงไหนอ่ะ
ไม่มันเป็นเลนส์ไม้
หรอ
ต่อไปเป็นรูปหน้าปกนะขอแบบดี
โอ้โห
ไอ้ให้ผม
อันนี้เป็นปกอันนี้เป็นปก เดี๋ยวฝากแฟนๆติดตาม magazine เลย
เราก็ฝากแฟนๆติดตาม magazine นะครับก็ ผมก็ตั้งใจถ่ายคือมีหลายเซตมากหลายมุมมากอย่างที่ทุกคนเห็นกัน ก็จะมีแบบ portrait บ้างแล้วก็แฟชั่น แล้วก็อย่าลืมบทสัมภาษณ์ ขอบคุณครับ
เรียบร้อย
เป็นตากล้องเหรอ
อะไร
เอาไปถ่ายเสร็จแล้วต้องสัมภาษณ์ดิลูก สัมภาษณ์นักแสดงหน่อยเร็ว
พอแล้วพอแล้ว
ได้ฟุตแล้วเหรอโอเค
ได้สกู๊ปละ ผมเดี๋ยวผมไปเกาๆเอาได้ ครับ อะไรอ่ะ
ยังไงบ้าง3คิวแล้วที่พี่เขาถาม3คิวแล้วเป็นไงบ้างฮะ แจ็คโจ๊กส์
ก็ผ่านไปได้ด้วยแทบจะดีแล้วกันเพราะว่ามันก็จะมีอุปสรรคทางด้านสภาพอากาศนะครับที่ช่วงนี้ก็หน้าฝนอยู่เราก็ จะมี อุปสรรคด้านนั้นแต่ว่าการถ่ายก็ราบรื่นดีครับ
จริง
เอ้า
หนู
โอ้โห
หนูต้องพูดคนละเรื่องสิเวลาอะไรอย่างเงี้ย
พี่บอตอบตั้งแต่ปทุมยันไปนู่นสุพรรณบุรี
เออ หนูลืมหนึ่งเรื่องไปเร็วมีอะไร
เลยกรุงเทพแล้วไง
น้อง
ผมแวะลงกรุงเทพ
ไม่พี่วอพูดอุปสรรคแล้ว
น้องยินยังแวะลงอยู่นี่อยู่เลย
หนูก็พูดความแบบความเลิศสิพี่วอเขาพูดอุปสรรคที่เจอแล้วพี่เองก็พูดแบบเออมันอะไรมันมีอะไรจึ้งๆบ้าง
มีไหมล่ะ
ที่พูดได้
คิดก่อน
พี่ชายอีกแล้ว
มันจึ้งหมดเลยครับ
เฮ้ย
คิดตั้งนาน
เออ
คิดอยู่ตั้งนาน
มันก็จึ้งหมดเลยเพราะทุกคนทำงานกันแบบ professional
คือ
คืออย่างน้องเน่เนี่ย ทำงานดี
ยังไง
เข้าซีนแรกปุ๊บ take เดียว จบ
แล้ว
แต่คนอื่นไม่จบนะ มันจบคนเดียว มันจบคนเดียว
แช่น้องเหรอ
แซวๆไปกันแซวๆเล่นๆส่วนพร้อมบอลนะครับดีมาก
เฮ้ยตั้งแต่3คิวแรกเลย
3 คิวแรกดีมาก
นี่
spoil แล้ว
พูดไปเดี๋ยวแฟนๆหวังแล้ว
เออ
เพราะยังไม่มาไงทำให้กองทำงานเนี่ยราบรื่นมาก
อ๋อ
อ๋อ
ก็ยังไม่มา
ถ้ามานี่ต้องมียกซีนบ้างแหละ 3 4
แต่ต้อง มียกบ้างปกติถ่ายกัน2 ชั่วโมง1ซีนอะไรเงี้ยอาจจะปาไป2 ครึ่งได้
อ๋อ
ครับ
วันนี้วันอะไร
วันนี้วัน
พระ
อ้าว
วันพระอะไรมันมีชื่อวัน
วันอะไร
วันนี้วันวิสาขบูชาครับ
อุ๊ย วันวิสาขะคืออะไร
ตรงกับวันที่พระเจ้าประสูติตรัสรู้ปรินิพพานครับ
อ่ะพี่วอรู้ไหม
ผมรู้ ด้วยวัย80 พรรษา
เกิดเหรอ
ไม่ปรินิพพาน
เอาเหรอ เห็นไหมล่ะได้ความรู้เพิ่ม
ได้ความรู้เพิ่ม
แม่ผมมั่ว
อ้าว
ถูกแล้ว 80 พรรษา
ประมาณ 80 แต่ผมไม่รู้ว่า80กี่เดือน
ตัวเลขเป๊ะๆมีกี่เดือนด้วยใช่ไหม
ก็เขาแบบเขาจะรู้กันว่า 80พอ
ครับประมาณนั้นครับ
แล้วตอนประสูติอ่ะ
ประสูติก็วันนี้ ประสูติก็คือศูนย์อายุ0 ขวบไง
เออ
เออ
แต่มีความอัศจรรย์อะไร
เดินอันนี้ไม่รู้อันนี้เป็นความเชื่อที่เขาแบบเล่ากันมาเดิน
อ่า
กี่ก้าว
7 7 9 7 9
เจ็ดแหละ รู้วันนี้ไหม
ฮะ อีกแล้วเหรอคือยังไม่เข็ดใช่ไหม
มึง 7997ออก ติดกัน สลับกันไปมาหลายงวดแล้วนะ
ไปแล้ว
จริงเหรอ
เออ
วันนี้พี่หยิ่นพี่วอได้ไปทำบุญมายังคะ
ทำมาแล้วครับก็ตอนพักช่วงพัก
ทำ ใช่
ไปทำอะไรมาบ้าง
ก็มี
ถวาย
อะไร
ถวาย
สังฆทาน
ถวายสังฆทาน
สังฆทาน
สวดมนต์กรวดน้ำ
แล้วก็ให้อาหารปลา
ผ้าไตรต่างๆถวายผ้าไตร
ใช่
เอาบุญมาฝากแฟนๆหรือยัง
ก็
อืม
สาธุบุญไปครับอนุโมทนา ไปแล้วก็จะแบบทำบุญร่วมกัน
ครับ
ครับไม่มีใครสนใจครับสนใจแต่7997
เฮ้ย กันนั่นแหละ
ไม่มีใครสนใจอะไรละ
เจ้าพ่อไงตัวเลข ผิดทุกงวดเลยฉันอะ พี่แทงตัวนี้สิพี่
งงปะ
แล้วตามหากันให้ควัก
ล่าสุดพี่วอบอกว่าเลขนี้เลยพี่แล้วกูกับไอ้อ้วนแบบว่าอุ้ยเอาละมั่นใจแล้วกูทำไงดีวะทำไงดีวะลอตเตอรี่ก็หาไม่ทันแล้วตายหาแล้ว
มาแน่ เออ
มึงรู้ป่ะใจอ่ะมันไปแล้วนะ
เออ
แต่สุดท้ายอ่ะหาซื้อไม่ได้
แล้วถูกปะ
ไม่ออก
แม่
แล้วถ้าเกิดหาซื้อได้อ่ะเราโดนกันไปงวดเท่าไหร่
ก็เลย เกือบหมื่น
ไส้แตก
พี่วออันนี้แหละแกล้งกระเทยแล้ว
เพราะว่าเขามาถึงเขาบอกว่า มาแน่เชื่อผม
เออ
รอบที่แล้วมีแน่นอนเลขนี้
อ่ะ
ปึ้งโอเคไม่มีแล้วพออีกงวดหนึ่งที่ว่าเอ้ยเขาแบบมีนู่นนี่นั่นเข้าบ้านต่างๆก็มาแน่
เออ เออ
ไม่มีจบโอเค อาจจะไม่ใช่ดวงทางนี้ละพวกฉัน
เหมือนเป็นแบบเชื่อก็ไม่ได้ไม่เชื่อก็ไม่ได้เพราะพี่วอเคยบอกว่า อย่าอันนี้อันนี้ไม่ได้ไม่เชื่อกูจะทำปึ้งเสีย
เป็นไงบ้าง
ผมอาจจะใช้ดวงมาไว้ในการถ่ายทำ
เข้าใจได้
อ่า
เขาบอกว่าอุปสรรคฝนฟ้าอากาศเป็นยังไงบ้างดูแลสุขภาพด้วยนะ
พลัง
วันแรกเลยปะใช่ปะเหมือนเราถ่าย แล้วเมื่อวานใช่ปะที่ฝนตกวันแรก
คิวสองใช่ค่ะ
มองคิวสอง
ใช่ฝนตกวันแรก
สุดยอดมากนะ
ใช่
สุดยอดมาก
เขาบอกวันนี้เมื่อปีที่แล้วเราก็บวงสรวงกลลัก
เอาเหรอฝนตกเหมือนกันนี่
ใช่ฝนตกเหมือนกัน ก็ทำไรไล่ๆกันเลยเนาะ มีอะไรอยากจะ spoil ไหมคะ อาหารกองเป็นไง spoil ไง ในส่วนของอาหารกองและ
อ่า
food sup
อร่อย
เป็นไง
ขายกองอร่อยครับ
พูดถึง food sup หอบเอากลับบ้านกันทุกวันเลยยังไงลูก
จริงๆในส่วนของฟูซับเนี่ยพวกเราดีใจอยู่แล้วเพราะว่า ก็คือเราได้แจกจ่ายพี่ๆทีมงานได้กินกัน แล้วพี่ๆทีมงานค่อนข้าง happy ครับก็ จะตั้งใจทำงานชิ้นนี้ออกมาให้เราแบบมีคุณภาพขึ้น พูดไปเรื่อย
น้องวอในส่วนของมังคุด
นะจ๊ะ
<laughs> พี่วอจะจามแล้วมันเหมือน feel แมวอ่ะเมื่อกี้เนี้ย เหมือนน้องแมวอ่ะ
เฮ้ย
น้องแมวถ้าน้องแมวคือภาษาอะไร
แมว
แมวน้องแมว
น้องแมวนะฮะก็ในส่วนของ
<laughs> เป็นไง
ฟูซับ
เขาชอบหนูชอบแบบผลไม้ lover อยู่แล้วเนี่ย
ได้มังคุด ก็ขอบคุณที่ส่งมาครับแล้วก็ ทีมงานก็ได้กินแบบว่าเขาก็ happy มากเลยครับ ดีมาก
แต่ทีมงานบอกอุ้ยมังคุดเยอะมากกินจนเป็นร้อนในแล้ว
ใช่เหรอมังคุดกินแล้วเป็นร้อนในเหรอ
เฮ้ยมังคุดไม่เป็นร้อนใน
นั่นทุเรียน
เออ
เอาไปเรื่อยแล้ว
เอา
หนูแม่นี้เลย
แล้วพี่หยิ่นเอาอะไรกลับเมื่อวานเนี้ยในส่วนของ
ในส่วนของหอยนางรมครับ
lover สุดๆ
เป็นไง
แต่ว่าไม่ต้องบอกว่าพักหลังๆผมไม่ได้ทานแล้วเพราะว่าระบบ ขับ ไส้ท้องไส้ผมเริ่มมีปัญหาแล้วแต่ว่า
เออ
ก็หิ้วกลับไปให้ที่บ้านครับ คือป๊าป๊าม้ายังชอบอยู่
อ่า
แต่ว่านานๆได้กินทีผมก็จะมีมาเรื่อยๆครับแต่ว่า เบาบ้างก็ได้ครับ
พี่ๆเขาเอ็นดูไงพี่เขาเอ็นดู
พี่เอ็นดูแต่ว่า พอเราโตขึ้นมันก็จะ
ระบบเผาผลาญต่างๆเหรอ
ถ้าเกิดผมกินเมื่อวานนะวันนี้ผม
อ่า ปารี
ครึ่งวันอยู่ในห้องน้ำนะ
ถ้าจะพูดถึงแบบปารีคือต้องพูดคำว่าอะไร
คิตตี้คิตตี้มารุย
คิตตี้มารุอี้ครับ
มันน่ารักเหรอ อุ๊ยพี่เขามากันแล้วพี่ติพี่วอฟมาแล้ว
มาแล้วครับเดี๋ยวเราต้องไปทำการถ่ายทำต่อแล้ว
ไปไปไป เตรียมตัวแล้ว
อุ้ยมาไวมากมาพร้อมอะไรปังเกิน
บ๊ายบายสวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบาย
เจอกันครับสาธุคุณครับ
เออเลิศ